ในธรรมนิยามกถา พรรณนาถึงความเป็นไปของชีวิต เพื่อเป็นเครื่องประดับ ประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ในส่วนที่เป็นธรรมสวนะใหม่ ก็คือบุญที่ได้จากการฟังธรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นทักษิณานุปทาน เป็นการตามเพิ่มให้ซึ่งกำลังบุญ แก่หลวงพ่อ พระธนาชัยโชติโก หรือนามสกุลเดิมว่าโชติกุล ผู้ที่ร่วงลับมรณภาพวายชนไปแล้วนั้นแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะหลวงพ่อนั้นมีศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมาก บุคคลที่มีความเลื่อมใสในพ่อแดงโชติโกก็ถือว่าเป็นจำนวนมาก เพราะนั้นท่านทั้งหลายก็ถือว่า ได้มาบำเพ็ญบารมีร่วมกับท่าน นี่แหละญาติโยมท่านทั้งหลายในพุทธอุทานพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง แปลความหมายง่ายๆท่านก็แปลใจความเอาไว้ว่า ชีวิตก็คือการเดินทาง เรือนร่างคือศาลาอาศัย บาปคือพวกปล้น บุญกุศล คือสมบัติใหญ่ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเรามันก็เหมือนกับการเดินทางบุญกุศลเหล่านี้จงกลายเป็นตปะเป็นเดชะ เป็นพระวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ถวายแด่หลวงพ่อพัฒนาชัยโชติโกผู้ที่มรณภาพไปแล้วนั้น ขอให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อพัฒนาชัยโชติโก ได้ไปสู่สุคติไปสู่สวงสวรรค์สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่กาลเวลา ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ
ทรงศีลา มาดับ ขัน อันไตรลักษณ์ เกิดอยู่ดับ ชั่วกับกัน ยังคงมั่นตรึกไว้ ตามวัยวาน เมื่อ เกิดขึ้น ได้เรียนรู้ อยู่เป็นสุข นิรทุกข์โดยอริยสัจ วัฏสงสาร พระธนชัยท่านสะสม พรหมวิหาร ฌาน ท่านสมภารท่านไกลชิด อิทธิบาท ธรรม ปริสุทธิสิ้น ลำทำสติปัฏฐาน มีศีลทาน วัดปฏิบัติไม่ขาด สน ละสังขาร ล่วงไว ไม่ กังวล สู่เบื้องบน ทิพย์สวรรค์ วิมาน แมน ต่อแต่นี้ จะไร้กาย ไร้ รูปัง ไร้ทุกขัง อนัตตาเป็นสุขแสน ยังแต่นามวัดปฏิบัติต่างทดแทน ให้ เป็นแก่น ระลึกได้ในใจ คน ลาวัดวา อาราม เคยจำวัด โยมเคยจัดโภชนานัง ทั้งหวาน คม ต้องลาสิ้น ที่ดีที่ญาติโยม เอ๋ยจงสุขสม เจริญสุข เจริญพร
โอ้ ละนอ โอ้ ละนางนอจอมอน้องจ้า ลาเอ้ย โอ้นอเป็นหัวนอน้องสาวคอยนั่งเฮตา ลอยลอยน้ำตาย้อยคอยอุกอัง น้ำเด น้องเอ๋ย โอเดทั้งพองเบดอกพองไห้ เป็นได้เจ้าให้กล่าวจ้าแน่เด น้องเอ๋ย โอ้ย น้อง ละว่า ลักอายเด้ โอเดทั้งพองเบดอกพองเว้า เฮานี่ผู้ผิดหวัง น้ำตาพังทั้งจ้าด่ากะยอมบ่ไว้ น้องถือใจลวงหลอกจอกินเจ้าเจ้าบักใหญ่พอสมใจแล้วนะ พอสมใจแล้วนะ มีมากกะขี้ นี่เอ้ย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 
21 มกราคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระภิกษุธนาชัยโชติโก ธนาชัยโชติกุล ทวีตริยาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุชั่วคราวที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา เชิญหีบศพออกตั้งบำเพ็ญกุศล ณ ศาลาการประเรียนที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดง ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน หีบทองลายสลักประกอบศพ วันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกา เชิญพระราชทานเพลิง
หลวงพ่อธนาชัยโชติโก สกุลเดิมโชติกุล เกิดเมื่อวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2491 เกิดที่บ้านท่าแห่ ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก บิดาชื่อนายแดงโชติกุล มารดาชื่อนางแม้นโชติกุล มีพี่น้องรวมทั้งหมด 9 คนดังนี้ 1. นางเนยศรีสะปัญญะเสียชีวิตแล้ว 2. นายจำนงโชติกุลเสียชีวิตแล้ว 3. หลวงพ่อจำเนียงจารุวันโน พระเที่ยง ปัจจุบันจำพรรษาอยู่ที่วัดใหม่บำรุงผล 4. นางบุญมากรอดเกตกุลเสียชีวิตแล้ว 5. นางทองสุขสงวนศรีเสียชีวิตแล้ว 6. นายจุนโชติกุลเสียชีวิตแล้ว 7. หลวงพ่อธนาชัยโชติโก องค์มรณภาพ 8. เด็กหญิงสุดใจโชติกุล เสียชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์วัย และ 9. นางบุญเรือนเนตรเจริญ ปัจจุบันอยู่บ้านดงข่าอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดหนองทองทราย จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนาครสามสงเคราะห์ ซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนนครนายกวิทยาคม จบการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรทางการศึกษาชั้นสูง ปกศ.สูง จากวิทยาลัยครูเทพสตรีจังหวัดลพบุรี ประวัติด้านการทำงาน ปีพุทธศักราช 2517 บรรจุเป็นครูที่โรงเรียนบ้านยาวี ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2529 บรรจุเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านซับคอย ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2523 ได้ย้ายมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านซับสีทอง ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2540 ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับไม้แดง ตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ จนเกษียณอายุราชการ ประวัติด้านครอบครัว ครั้งเมื่อหลวงพ่อธนาชัยโชติโก ยังคงเป็นคฤหัสถ์ได้สมรสกับนางจำลองรักโชติกุล ผู้อำนวยการทัศนีโชติกุล ซึ่งมีบุตรธิดารวม2 คนดังนี้ 1. นางสุดารัตน์โชติกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียนศรีปัญญา และ 2. ดร.จิราวัฒน์โชติกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนศรีปัญญา และโรงเรียนโชติวิทยา ประวัติด้านการอุปสมบท หลวงพ่อธนาชัยโชติโก ได้อุปสมบทที่อุโบสถวัดใหม่บำรุงผล หรือวัดท่าแห่ ตำบลดงระคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2552 ได้รับฉายาโชติโก หลวงพ่อธนาชัยโชติโก ได้จำพรรษาต่อที่วัดใหม่บำรุงผล ซึ่งได้ดูแลสรีระสังขาร ร่างของหลวงพ่อแดงร่างเป็นหิน เป็นเวลารวม3 พรรษา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2555 หลวงพ่อธนาชัยโชติโก ได้มาก่อตั้งที่พักสงฆ์ที่บ้านห้วยน้ำบ่อหมู่ที่ 8 ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ใช้ชื่อว่าที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดง อภิโชโต และในปีพุทธศักราช 2558 ได้นำร่างเป็นหินของหลวงพ่อแดง มาประดิษฐานไว้บนวิหาร ณ ที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดงอภิโชโต และก่อตั้งมูลนิธิหลวงพ่อแดงอภิโชโต โดยมีหลวงพ่อธนาชัยโชติโก เป็นผู้บริหาร ทำให้ที่พักสงฆ์สวนไผ่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 หลวงพ่อธนาชัยโชติโก ได้มีอาการไออย่างต่อเนื่อง จึงได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหนองไผ่ แพทย์วินิจฉัยพบ เป็นเส้นเลือดโปร่งพองจำนวน3เส้น หลวงพ่อธนาชัยโชติโกได้ทำการรักษาอาการอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งช่วงเดือนกันยายน 2567 หลวงพ่อธนาชัยโชติโกได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อทำการผ่าตัดเส้นเลือดที่มีอาการโป่งพองและผ่านไปด้วยดี จนสามารถกลับมาพักฟื้นร่างกายณที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดงอภิโชโต โดยแพทย์ได้มีการนัดหมายติดตามอาการอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 หลังจากที่จะทำการจำวัดในช่วงเย็น หลวงพ่อธนาชัยโชติโก ได้มีอาการอาเจียนเป็นเลือดจึงได้นำส่งที่โรงพยาบาลหนองไผ่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ แพทย์และพยาบาลได้ให้การรักษาหลวงพ่อธนาชัยโชติโก อย่างสุดความสามารถ จนเวลาประมาณ 19:21 น.หลวงพ่อธนาชัยโชติโก ได้มรณภาพอย่างสงบรวมสิริอายุหลวงพ่อธนาชัยโชติโกได้ 76 ปี 15 พรรษา ณ โอกาสนี้ เพื่อเป็นการรวมจิตอธิษฐาน น้อมนำส่งดวงวิญญาณของหลวงพ่อธนาชัยโชติโก ให้สู่สุคติณสัมปรายภพอันเป็นนิจนิรันดร ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้นั่งสมาธิเจริญภาวนาอุทิศส่วนกุศลแด่หลวงพ่อธนาชัยโชติโก และขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านได้นั่งสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่หลวงพ่อธนาชัยโชติโกเป็นเวลา1 นาทีค่ะ
ไม่ กังวล สู่เบื้องบน ทิพย์สวรรค์ วิมาน แมน ต่อแต่นี้ จะไร้กาย ไร้ รูปัง ไรทุกขัง อนัตตาเป็นสุขแสน ยังแต่นามวัดปฏิบัติต่างทดแทน ให้ เป็นแก่น ระลึกได้ในใจ คน ลาวัดวา อาราม เคยจำวัด โยมเคยจัดโภชนานังทั้งหวาน คม ต้องลาสิ้น ที่ดีที่ญาติโยม เอ๋ยจงสุขสม เจริญสุข เจริญพร